อย่างเวลาที่เราไปวัดนะครับหลวงตาเราเห็นรูปลักษณ์อย่างพระประธานอย่างพระหลายๆองค์ตามที่อยู่บริเวณวัดนะครับการกราบไหว้ที่ถูกต้องที่ควรนะครับ
โอ้แต่หลวงตาหลวงปู่สอนหลวงตาก็เห็นวัดจะเดินเข้าวัดก็โมทนาแล้ว เนี่ย วัดที่แม่ชีสร้างนะทั้งหมดนะแม่ชีสร้างอะไรโมทนาบุญกับแม่ชีด้วย เล่นไปแล้ว
อ๋อครับ
ต้องโมทนาพอยินดีที่แม่ชีทำไง
ได้แล้วหนึ่งครับ
พอมากราบพระเนี่ยเราก็ฝากกระแสบุญไว้กับรูปลักษณ์ คณาจารย์ทั้งหลาย
ครับ
องค์ไหนเป็น พระอรหันต์ก็สาธุด้วยนะครับ องค์ไหนเป็นโพธิสัตว์กับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับในอนาคตท่านรู้นะ
ครับ อ๋อ
พระรูปท่านคือนามธรรมของท่านคือบารมีท่านสายใยของกรรมที่ท่านทำอยู่ในรูป สายใยของความดี นี่เขาเรียกว่า ธุรกิจบุญนะ ท่านหลวงปู่ท่านสอนบอกชาตินี้บันทึกบุญให้เยอะๆเพราะอายุมันสั้นพระเจ้าองค์ปัจจุบันนะตื่นขึ้นมาก็สาธุใคร ทำบุญในโลกเนี้ย บุญอะไรก็ตามที่เขาทำอ่ะสาธุด้วย นั่งคุกเข่าเสร็จแล้วก็กราบพระ ถวายชีวิต แล้วก็อธิษฐานแล้วก็สวดมนต์อธิษฐาน แล้วก็สวดไปเรื่อยๆบันทึกบุญไปเรื่อยๆ
ครับ
อารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนมา